ขอดูหลักฐานการฉีดวัคซีน
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ครับ
อ่ะค่ะ
ครับ
อีกคนนึงพอดี
ใบ cer แล้วนี่
ค่ะ ลงทะเบียน
ตัวอ๋อต้อง2 เข็ม
แต่ว่าขอดูประวัติอีกหนึ่งคนก่อน100 บาทค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ภูหินร่องกล้าของเรานะคะ มีไฮไลท์ก็คือผาชูธงกับลานหินปุ่มนะคะ
ค่ะ
สวยขนาดไหนแพนกล้องไปทางนู้นค่ะ สวยประมาณนั้นนะคะ มาที่นี่ก็ต้องไปเที่ยวผาชูธงกับลานหินปุ่มค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าไปเที่ยวก็คือมาไม่ถึงภูหินร่องกล้านะคะ
ค่ะ
ในนี้จะเป็นจุดใหญ่ของอุทยานนะคะ จุดเที่ยวก็จะเยอะระยะทางก็ประมาณ3 กิโลกว่าๆไปกลับนะคะ
อืม
เราอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ที่นี่อุทยานก็จะให้มีมัคคุเทศก์นำทางให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับมัคคุเทศก์เราจะเป็นชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์คอมมิวนิสต์นะคะ เพราะฉะนั้นชาวบ้านเราจะไม่มีเงินเดือน
ค่ะ
ไปกลับมาค่านำทางก็แล้วแต่น้ำใจให้
ค่ะ
ไกด์ก็จะพาเดินแบบนี้ค่ะ ได้ทุกจุดนะคะ วนมาแบบนี้ มาถึงตรงนี้ไกด์จะถามท่านว่าสู้ไหม ถ้าสู้มาแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่สู้ไกด์ก็จะตัดตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าตัดเลยอย่างนี้ใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ยังชั่วโมงครึ่งอยู่
อืม <chuckles>
ก็ยัง3 โลอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเส้นทางลับๆเรียบๆนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่ที่เราด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าเราเดินไวก็สักชั่วโมงนิดๆนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าบางคนชอบถ่ายรูปนานเนี่ยก็อาจจะชั่วโมงครึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
ควรจะมีน้ำดื่มไปนะคะ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้องไปกับคุณลุงล่านะคะ
ค่ะ
มาเนี่ย ครับ
เอาระวังลื่น <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ เดี๋ยว เราจะไปเดิน ไปลานหินปุ่มนะคะ ซึ่งเราจะมีไกด์ที่ เป็นชาวบ้านนะคะ โอเค ไปกับคุณลุง คุณลุงนำไปแล้ว เขาบอกว่าเส้นทางนะคะ ราบเรียบค่ะ เดินง่าย ไปเลย ตรงนี้ก็คือ ลานหินปุ่มนะคะ เรามาถึงแล้ว คนไม่เยอะมากนะคะ อากาศเย็นแต่ก็โดนแดดก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนเรามาผิดจังหวะ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ถ้าถ่ายออกไปที่หน้าผาตอนนี้ย้อนแสงมากนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไง จบจากตรงนี้เราก็น่าจะเข้าที่พักแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ตาสแตมป์เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ สมาชิกของกลุ่มนะคะ โทรตามหลายรอบแล้ว โอเค เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดิน จาก ลานหินปุ่มกลับมา ถึงที่รถเราเรียบร้อยแล้วนะ การที่เรามานะคะ เราก็จะต้อง มาเหมือน หาไกด์นะคะที่นี่ เพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปเองอะค่ะ ถ้าเดินตามป้าย เอาจริงๆนะ เราจะไม่รู้เลยว่า ไปทางไหนแล้วใกล้สุด เดินแล้วสบายที่สุด ถ้าหากว่ามีไกด์ คือ ไกด์เขาก็เดินกันมาหลายรอบแล้ว เขาก็จะต้องรู้อะนะคะว่า คือ ควรจะไปทางไหนดี แล้วก็ปลอดภัยด้วย เพราะว่ามีคนแนะนำนะคะ ที่เดินๆเนี่ยก็พูดตรงๆนะว่าก็ได้เหงื่ออยู่นะ ขนาดแบบมาแล้วอากาศหนาวๆอะ แพทยังต้องถอดเสื้อคลุมเลย คือแบบ สุดยอด แล้วก็อย่าถืออะไรไปเด็ดขาดมันเหนื่อย เดี๋ยวแพทจะต้องรีบไปแล้ว เพราะว่า พี่ตัวเล็กทักมาถามหลายรอบแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเรา จริงๆแล้วเราตั้งใจมาพักแบบแคมปิ้งกับทางกลุ่ม Unlimit Big Bike นะคะ เป็นทริปประจำปีของกลุ่มเรานะคะ แต่พอดีว่า ออกช้านะคะ ก็คือพี่ๆเขาออกกันตี 3แต่ว่าเราเนี่ยก็คือมีภารกิจไม่สามารถมาพร้อมกับพวกเขาได้นะคะ ขณะที่มาแล้วเราก็เลยแบบว่าแวะอุทยานหน่อยดีกว่า ไหนๆก็มาทางนี้แล้ว สรุปคือ ก็ไม่ได้คิดนะคะว่าการที่จะมาดูแบบลานหินปุ่มมันจะแบบใช้เวลา เยอะพอสมควรก็มาชั่วโมงกว่านะคะ ก็ตอนนี้ก็ ประมาณ 6 โมงเย็นเรามากี่โมงนะบ่าย 2ใช่ไหมประมาณบ่าย 2 ครึ่ง ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งละ ก็2 ชั่วโมงได้อยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงก็
แล้วแต่การถ่ายรูป
<laughs> ช้าเร็วมันอยู่ที่ว่าเราถ่ายรูปนานหรือเปล่าด้วย ก็ต้องดูคนด้วย แต่วันนี้แพทมาก็คนไม่เยอะมาก เพราะว่าอาจจะมาแบบแพทมาตอนที่แบบ แดดมันออกเยอะอะมั้ง ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ จะเก็บภาพของคืนนี้มาฝากนะคะ ว่าแบบ เราทำกิจกรรมอะไรบ้าง วันนี้เราพักกันที่ Orange Camp นะคะ กลุ่มเราเหมาหมดเลยนะคะ ไปเราไปเจอกันที่ที่พักค่ะ บาย สวัสดีทุกคน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ที่พักแล้วค่ะ หนาวมาก ค่ะ อากาศตอนนี้นะคะ คือในเต็นท์เรา <laughs> อ๋อ ในเต็นท์เราไม่มีไฟนะคะฉันเลยเอา ไฟฉายมาห้อยไว้นะคะ พอดี วันนี้เรามาช้าเราได้นอนเต็นท์เล็กนะคะ แต่ว่าบอกก่อนว่าอากาศดีมาก หนาว จะบอกว่าดีมันก็ไม่เชิงอะ คือ มันหนาวมาก ตอนที่แพทมาถึงมันประมาณ อะไรอ่ะ ยังไม่อาบ ทำใจไม่ได้ <laughs> คือตอนที่เรามาถึงนะคะ อากาศประมาณ 18 องศา แต่ตอนนี้ มาถึงตอน 6 โมง ตอนนี้ 2 ทุ่ม อากาศลดลงเหลือ 16 องศาแล้วนะคะ ตอนนี้ คือ หนาวมากอะ ยืนอยู่เฉยๆก็คือน้ำมูกจะไหลอะ หนาวมาก แล้วคือพอเข้ามาในเต็นท์ปุ๊บ ทุกอย่างในเต็นท์เย็นเจี๊ยบ แล้วคิดว่า กลางคืนนี้นะคะ ดูจากพยากรณ์อากาศแล้ว เหมือนอากาศจะเย็นลงอีก น่าจะเหลือ 8 องศาได้สักประมาณตี 3คือแค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้ว ถ้า 8 องศาก็คือไม่รู้จะนอนได้ไหม คือมือชาไปหมดเลยอะ ไม่อยากอาบน้ำแล้วอะ โอ้ย หนาวหนาว ให้ดู ในเต็นท์มีพัดลมให้ด้วยจ้า คือตอนนี้ควรก่อไฟผิงหน้าเต็นท์มาก แต่คือจริงๆมันก็มีแหละ ให้ดูนอกเต็นท์ก่อน ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนั้นเขาก็จะมีปิ้งย่างหมูกระทะ มีเครื่องดื่ม มี ย่างหมูเกาหลี ตั้งวงเมาส์มอยกันนะคะ ยาวไปเลยจ้ะ
ขาย10 บาทเอง
เขาบอกว่ายิงเข้าไปในเต็นท์นั่นหน่อย <laughs>
แพทอะ
หนาวกันทุกคน
ให้กูโดนด่า ไม่ใช่ให้พี่ตัวเล็กไปนู่นแหวงอะไรโตหลังเห็นไหมโตหลังอ่ะ
ต่อมา
หนาว
แม่งสนุกกันเลยคราวนี้แม่งไม่ได้มากันเลยตอนแรกตรงนี้เงาๆเลยนะ
ต่อ ต่อ เราต่อกันไม่ได้เหรอ แต่มือสั่นนะ
แพท แพทมานี่ เอ้ยไม่ใช่ฟิว
โอ้ช้าแล้วอะ จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นหน้านะคะเพราะว่า ความสุขในวัยไหนเนี่ย ในวัย30
เอ็นดู
เอามาใกล้ๆหน่อย
ทางนู้นเหมือนลุงเขาเล่นกันเนาะ
ลุงเฉย
นี่อะไรอะไรอะไรโบ๊ทด้วยหัว
ไปทางนู้น
หมดแล้วเหรอ
เย้
เอาอันใหม่มาต่อดิ เดียเอาอันใหม่มาต่อดิ ไปเย็นไปไหนอะ เดียเอาอันใหม่มาต่อดิ
อากาศเย็นมากค่ะทุกคนตอนนี้คือแบบว่า พูดกันแล้วแบบว่า ควันออกปากอะนะตอนเนี้ย
เห็นปะ มาเร็วนะหนึ่งสองสาม
นี่คือ บรรยากาศยามเช้านะคะ6:30 6:30แล้วก็นอนต่อ
พอได้ขาว
โอเคบรรยากาศ นะคะในที่พักของเรา
ต้องซื้ออย่างนี้
ซื้ออะไรเต็นท์เหรอ
ที่เบาะไม่ใช่เบาะดิ
ไม่เอาไม่ชอบมุ้งมิ้งเกิน
ดูเป็นไทยเลย
นี่นะคะบรรยากาศโอเคอยู่นะคะ แต่ตอนกลางคืนน่ะสวย แต่เมื่อคืนน่ะหนาวมาก เดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ อันนี้คือซากอารยธรรมของเมื่อคืน ทานข้าวกันค่ะ เออเนี่ยเพชรอยากได้ต้นแบบนี้ไปปลูกที่บ้าน
ต้นอะไร
ไม่รู้อะ
แต่แล้วหุบไป
ไม่หุบ ดูบรรยากาศมันมีเต็นท์อยู่ข้างล่างอีกนะ มันเป็นเหมือน ธารน้ำไหล นะคะ อากาศก็ดี
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มเร็วยิ้ม <laughs> ขมวดคิ้วทำไมอ่ะเครียดอะไรเนี่ยเครียดอะไรเนี่ย
หน้าผมเป็นแบบเนี้ย
<laughs> จับมือหน่อยจับมือจับมือ
ไฮไฟ ไฮไฟ ไฮไฟก่อน ไม่เอา
ชี้ชี้
ที่87ค่าอาหาร2คนแล้วก็ค่าเหล้า60
เพราะของนี้ไม่เกี่ยวโอเค
ต้องคิดเหมือนพี่ก้อผมต้องคิดเหมือนพี่ก้อ
ถ้าคิดแบบนี้ก็จะไม่งง
เนี่ยค่ะบรรยากาศการรับประทานอาหารเช้านะคะ อาหาร ครบพร้อมมากกาแฟโอวัลตินน้ำเปล่านะคะเครื่องดื่ม ขนมปังค่ะ แล้วก็ ข้าวต้ม ในหม้อนี้ นะคะแล้วก็อยากทานอะไรเพิ่มแจ้งแม่ครัวด้านในได้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกศรีดิษฐ์แล้วนะคะ มีค่าบริการนะคะ
ไม่มีสายใช่ไหม
ที่นี่น้ำตกสีดิบนะคะ อือหือ เราต้องไปถ่ายรูปจากข้างล่างจะสวยนะ สวยงาม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เดินทางต่อกันแล้วนะคะ แยกกันแล้วกับกลุ่ม Unlimit ดูบรรยากาศ
ก๊อปแพทก็คือแยกเลย
ใช่ครับ
ไปต่อ
ก๊อปแพทไปพิษณุโลกต่อ
ไม่ตามหรอกรถแรงกัน <laughs> ตามไม่ทัน
กลุ่มเราได้จะเป็นตัวพันกันหมดแล้วนะเนี่ย เป้เมื่อไหร่ละเรา
นี่ก็1,000
<laughs>
หมายถึงน้ำมันเต็มถังหรือเปล่า
เป้จะขยับไหม
ยังครับ
อ๋อยังใช่ไหมเออจะได้เกาะกลุ่มกันไว้ก่อน <laughs> เกาะกลุ่มซีซีต่ำไว้ก่อน <laughs> ใช่ผมไปทางนี้
ต้องกลับทางเก่าอะ
สวัสดีครับ
เจอกันนะ
เขากลับทางนู้นกันใช่ไหม
โดนหลอกอีกแล้ว
<laughs>
หลอกอีก